อ่ะมาเจอกันนะครับ สบายๆกับครูฟ้านะ วันนี้ลูกเขาก่อน ช่วงที่ อ่าก่อนปิดนะครับเราคุยในเรื่องของ กลอนแปดใช่ไหม เรียกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะ กลอนสุภาพหรือว่ากลอนตลาดซึ่งเป็นที่นิยมนะครับวันนี้มาต่อนะลูกนะ เป็นกลอนดอกสร้อยนะครับลูกกลอนดอกสร้อย แต่คำว่ากลอนดอกสร้อยเนี่ย ลูกจำไว้เลยว่า มันจะต้องขึ้นด้วยคำว่า ขึ้นเอ๋ย นะครับมันจะขึ้นด้วยคำว่าเอ๋ย แล้วลงด้วยคำว่าเอ๋ยนะครับมันจะขึ้นด้วยคำว่าเอ๋ย แล้วลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ย นะครับ อ่ามาดูตัวอย่างผังของมันคล้ายๆกับกลอนแปดนั่นแหละลูกนะแต่ไอ้เริ่มต้นแค่นั้นเองมันมักจะนิยมขึ้นด้วยสี่พยางค์ลูก ขึ้นด้วยสี่พยางค์นะครับ จะไม่ขึ้นแปดพยางค์เหมือนกับกลอนแปดนะแต่ส่วนอื่นนี่ผังเหมือนกันหมดเลยลักษณะการอ่านน้ำเสียงการลงนะครับจะเหมือนกันหมดเอาลูกลองมาดูนะครับวันนี้ครูยกตัวอย่างนะอ่ามาดูว่านักเรียนจะเติมคำสัมผัสคล้องจองได้หรือไม่นะครับกลอนแปดเรารู้แล้วยกตัวอย่างนะครับตอนนี้มีคำให้ลูกเลือกนะคำให้ลูกเลือกคือ คำว่าสหาย ไม้ เหงา เหยื่อพลาย เจ้า เพื่อน เหลือ บรรเทาแล้วก็หลายนะครับลองมาดูกันว่า อ่าลูกจะหาคำมาเติมได้หรือไม่อ่าวรรคแรกนะครับไส้เอ๋ยไส้เดือนนะคุ้นๆเนาะไส้เอ๋ยไส้เดือนเป็นมิตรจุดจุดจุดทุกคราเวลาจุดจุดจุด ไส้เดือนคำว่าเดือนจะต้องมาลงตรงนี้ใช่ไหม จะต้องมาลงวรรคนี้อ่าสัมผัสกับวรรคนี้ลูกคิดว่าเป็นคำว่าอะไรครับไส้เอ๋ยไส้เดือนเป็นมิตร อ่าเก่งมากครับเป็นมิตรเพื่อนครับเอาคำว่าเพื่อนเพราะนั้นใส่ลงไปว่าเพื่อน เป็นมิตร เพื่อน ทุกคราเวลาอะไร เราเลี้ยงสัตว์อะเป็นมิตรเพื่อนทุกคราเวลาอะไรครับมันช่วยอะไรเรา เวลาอะไรเก่งมากครับเวลาเหงาถูกต้องเวลา เหงาเหงาเหงา อ่าเจอละนี่ตรงนี้เวลาเหงา อ่าต่อไป เหงาเหงาจะต้องมาสัมผัสกับตรงนี้นะครับลูกดู ยามฉันทุกข์ มันนั้นช่วยอะไรครับช่วยอะไรเวลาทุกข์มันมาช่วยอะไรสระเอาอะไรนะ เก่งมากลูกช่วยบรรเทาอ่า นี่บรรเทาช่วยบรรเทาเติมลงไป บรรเทา อ่าช่วยบรรเทาเดี๋ยวตรงนี้ต้องเป็นสระเอาอีกนะครับสระเอาอีก ช่วยบรรเทานี่ตัว ตัวอะไรสระเอา ตัวอะไรครับ อ่าถูกต้องนี่ตัวเจ้า นี่ตัวเจ้าอ่านี่ตัวเจ้า นี่ตัวเจ้า ดิ้นอ้อนฉันผ่อนผ่อนอะไรดี อ่าเมื่อเราทุกข์มันมาอ้อนอ่ะ ผ่อนอะไรดี นี่ตัวเจ้าดิ้นอ้อนฉันผ่อนเก่งมากผ่อน คลายอ่าผ่อนคลายหายไปแล้วผ่อนคลาย เหลือไม่กี่คำแล้วนะครับ ต่อไปขึ้นบทที่สองนะบทที่สองเดี๋ยวมันต้องมีตัวเชื่อมตรงนี้นะครับคำว่าคลายจะต้องมาสัมผัสกับตรงนี้นะ ช่วยผ่อนคลายมีประโยชน์มากทางอย่างล้นล้นอะไรดีล้นอะไรดี ล้นอะไร มากทางอย่างล้นเก่งมากล้นเหลือครับคำนี้นี่คำนี้ล้นเหลือ เหลือไม่กี่คำได้ครับลูกสังเกตได้ล้นเหลือ ล้นเหลือ เป็นทั้งเป็นอะไร ต้องมาสัมผัสตรงนี้ครับอ่าโยง สระเอือครับ มีประโยชน์มากทางอย่างล้นเหลือทั้งเป็นจุดจุดมัจฉาปลาเป็นอะไรครับ อ่า ถูกต้องเก่งมากเป็นเหยื่อ คำว่าเหยื่อนี่ครับมีอยู่ในนี้เป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อเหยื่อมัจฉาก็แปลว่าปลาไงลูกอ่าเป็นเหยื่อมัจฉาปลาทั้งทั้งอะไรดีสัมผัสกับคลาย สัมผัสระหว่างบททั้ง ทั้งหลายปลาทั้งหลายนี่ชอบครับเอาไป ตกปลาเนี่ยได้เลยนะครับทั้งหลายหลายใช้ไปแล้วเอาละเหลือ แค่สองคำแล้วครับ อีกพรวนดินพืชพันธุ์อันมากมากอะไรดีง่ายๆเลยมากมายใช่ มากมาย มากมายเหลือคำเดียวครับเป็นอะไรที่ฉันนั้นรักเอ่ย เป็นสหายครับสหายใครไม่รู้นะครับเป็น สหาย ที่ฉันนั้นรัก เอ่ย จบ นะครับลูกสังเกตดูมันจะขึ้นเอ๋ยไส้เอ๋ยไส้เดือนแมวเอ๋ยแมวเหมียว ไก่เอ๋ยไก่แจ้ใช่ไหมขึ้นเอ๋ยแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่า เอ๋ยนะครับลงท้ายด้วยเอ๋ย นี่เราเรียกว่ากลอนอะไรครับ ดอกสร้อยมีลักษณะคล้ายกับกลอนอะไร กลอนแปลกครับเหมือนกันมากเลยแค่อ่าดอกสร้อยมันจะขึ้นเอ๋ยแล้วก็ลงเอ๋ยแล้วก็ วรรคแรกนะครับมักจะมีสี่พยางค์หกพยางค์ก็ได้นะครับ นะครับหกพยางค์ก็ได้ จิ้งหรีดเอ๋ยจิ้งหรีดน้อยอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะมีหกพยางค์ นะครับอ้าววันนี้เอาไว้แค่นี้ครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะมี แบบทดสอบให้นักเรียนทำสักนิดนึงไม่เยอะนะครับอ่าวันนี้ครูฟ้าบายบายก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ